ภารกิจคลิปนี้ส่งแฟนคนจีนไปซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอา
现在我去了。
จะได้กินก๋วยเตี๋ยวไหมไปดูกัน
这个，你好，你好，呃，要吃个，
ตอนนี้ก็คือว่าลูกค้าก็งงแม่ค้าก็งงเหมือนกัน
要个面。
อ่ะ นี่
嗯嗯，对，对，就是这个，
กินนี่
嗯，这个是三明治，这个，啊，对，要那个面。
ค่ะก็คือว่างงแต่ว่าตอนนี้ก็คือลวกเส้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ
然后这个是是面，面炒。
ล่าสุดทุกคนค่ะลูกค้านึกว่านี่คือการผัดการลวกเส้นของแม่ค้าทำให้ลูกค้าคิดว่านี่คือการผัดแม่ค้าก็คือทำก๋วยเตี๋ยวทำไประแวงไป
เส้น เส้น
它什么都有，饭，然后这个是他们的调料啊，啊，这是应该是盐吧，盐还是先拿过来，先放在这里，嗯，先把这个放这里一下。
มาค่ะพี่น้องคะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะก็คือได้ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเออไม่คิดว่าภาษามือของอีตาคนนี้จะทำให้แม่ค้าเข้าใจหลังจากนั้นนะคะพี่น้องคะก็มีการจ่ายเงินแหละค่ะอีตาคนนี้ก็บ่ฮู้เนาะว่าจ่ายแบ่งหยังไปเพิ่นก็จ่ายไปก่อนเสร็จสิ้นภารกิจค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็คือว่าได้ก๋วยเตี๋ยวและเงินทอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
多少钱？这里是多少钱？
แล้ว
นี่เสร็จภารกิจแล้วนะคะทุกคนค่ะอยากบอกว่าทั้งสองคนเก่งมาก
这个最后面。
好吃吗？
嗯，这个比昨天那个好吃。
ตอนนี้เราอยู่กันที่พาหุรัดค่ะทุกคนจ๋าก็คือว่าพาแฟนคนจีนมาทำธุรกิจ
你不吃啊？
แล้วนางก็ทำธุรกิจเอ้ยไม่ใช่ทำภารกิจเออทำภารกิจสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ได้ก๋วยเตี๋ยวจ้า
耶，非常的好吃。
เอาใช่ไหม
好吃。
อันนี้เป็นร้านของคุณอาของเราเองนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ก็คือว่านางเจ้าตัวยังไม่อยู่ก็จะเหลือแต่อาผู้หญิงนะคะ ที่อยู่ร้านส่วนนางเจ้าตัวก็คือว่าโทรมาถามแล้วว่าวันจะเข้ามาหรือเปล่าเราก็ไม่ตอบเนาะเพราะว่าเราจะมาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเรามาดู react กันว่าถ้าเขามาถึงแล้วเขาจะจำเราได้ไหมเพราะว่าสวยขึ้นไงจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมนี่คือพาหุรัดแต่ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็จะอยู่ตรงที่หน้าเอ่อการไฟฟ้านะคะแล้วก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเอนะคะทุกคนจ๋าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเอเนาะตรงข้ามกับห้องน้ำค่ะทุกคนจ๋าใครมานะคะ ก็มาลองกินกันได้เนาะอย่างคนนี้นะคะ ก็บอกว่ารีวิวแล้วนะจ๊ะว่าอร่อยดูอร่อยจริงหรือเปล่ากินเกือบเปิดนะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเอนะคะ ทุกคนจ๋าอันนี้เขาก็สั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะทุกคนก็ตรงข้ามกับการไฟฟ้านะคะ ทุกคนค่ะใครมาก็สามารถแวะมากินได้นะนี่ผักก็คือว่าเติมไม่อั้นเลยจ้าเบอร์นี้นะคะ ทุกคนจ๋า